ในบทความนี้ผมขอนำตัวอย่างบ้านหันทิศใต้ที่หันไปรับองศาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย และวิธีการปรับพลังงานฮวงจุ้ย มาให้ท่านได้ศึกษาและนำไปทดลองด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ บ้านหันไปทิศใต้ ในองศาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย จึงส่งผลให้พลังงานเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไหลเข้าในตัวอาคารจากทิศตะวันตก ด้านซ้ายของตัวบ้าน พลังงานไหลเข้าตัวอาคารจากด้านขวาทิศตะวันออก และด้านหลังทิศเหนือของตัวบ้าน เป็นพลังงานที่ส่งผลร้าย2เท่า จึงส่งผลให้บ้านหลังนี้มีพลังงานร้ายไหลเข้ามาภายในตัวบ้านในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเปิดประตูหรือหน้าต่างด้านไหน ก็จะมีพลังงานที่ส่งผลร้ายไหลเข้ามา แล้วส่งผลต่อเครื่องใช้ไฟฟ้า ระบบประปา และของใช้ภายในบ้านเสียอยู่เป็นประจำ รวมทั้งสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยอยู่เสมอ ในส่วนของห้องนอนก็จะส่งผลร้าย ทั้งในห้องนอนที่ 1 และห้องนอนที่ 2 เพราะพลังงานที่จะส่งผลร้ายไหลเข้ามาภายในห้องนอน